บางทีก็มานั่งคิดนะว่าเราอาจจะเกิดเร็วไป ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่บอกว่าหลังจากที่โรงเรียนบุญวัฒนาเนี่ยมีการแชร์ เรื่องของข้อมูลนะครับว่านักเรียนที่เป็นกลุ่มความหลากหลายทางเพศหรือ LGBTQ+ เนี่ยสามารถไว้ผมแล้วก็แต่งกายตามเพศสภาพได้ โดยล่าสุดครับโฆษกของทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจริงๆเนี่ย ทำได้ แล้วก็ยังชื่นชมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวัฒนาด้วยว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมองโลกในมุมใหม่ไม่ยึดติดกับกรอบเดิมยอมรับความคิดเห็นและการอยู่ร่วมกันสร้างโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่มีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีประเด็นแล้วนะว่า ทำได้ทำไม่ได้นู่นนี่ ทำได้นะจ๊ะแล้วก็เปิดกว้างโรงเรียนอื่นๆก็ควรจะเอาเยี่ยงเอาอย่างนะเพราะว่าถ้าคนเรามันมีความสุขในการแสดงออกมันก็มีกระจิตกระใจจะมีแรงไปเรียนมีแรงทำกิจกรรมต่างๆพัฒนาได้อย่างศักยภาพอย่างเต็มที่อย่างน้อยการแต่งกายของเขาเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดละสิ่งต่างๆความคิดสร้างสรรค์ตลอดจนการเรียนของเขาว่ามันก็อยากให้เขาไปโรงเรียน